Oh, I've been happy lately, thinking about the good things to come, and I believe it could be something good has begun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا مما ينفعنا وزدنا علما اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ต้อนรับท่านพี่น้องทุกท่านนะครับสู่ศรัทธาปัญญาสังคมนะครับในครั้งที่แล้วเราเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับท่านอิหม่ามมาลิกนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์เพื่อ พูดถึงคำอธิบายในแง่ของ การรับผิดชอบในหน้าที่นะครับเราบอกว่าในยุคซอฮาบะห์นั้นคนที่ขึ้นมาทำหน้าที่นั้นก็คือบรรดาซอฮาบะห์ในการออกฮุกกลมในการเป็นกงจักรสำคัญเป็นแก่นกลางก็แล้วกันนะครับของการออกฮุกกลม หลังจากที่ท่านรอซูล สิ้นชีวิตไปแล้วก็มีกลุ่มซอฮาบะห์ขึ้นมาซึ่งเราเน้นในจุดที่หลายๆคนอาจจะเพิกเฉยไปนะครับก็คือจุดการได้รับความชอบธรรมในการขึ้นมา ความชอบธรรมของซอฮาบะห์แน่นอนครับมีในฐานะที่อยู่กับนบีมา ติดตามท่านรอซูลมาเคยปรึกษาหารือกันอะไรต่างๆนั้นนะมีความชอบธรรมแต่ว่า บรรดาซอฮาบะห์มองมากกว่านั้นนะครับมองว่า ความชอบธรรมที่ขึ้นมาแล้วก็มาให้ความรู้มาออกฟัตวาปัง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 เนี่ย ขึ้นมาด้วยเพราะจำเป็นด้วยนะครับตรงนี้มีความสำคัญเพราะหนึ่งมีความชอบธรรมใช่แล้วแต่ว่าจะขึ้นไม่ขึ้นอีกอย่างหนึ่งนี่เขาเรียกว่าสิทธินะครับสิทธิคือจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ว่าบรรดาซอฮาบะห์ไม่ได้มองเป็นเรื่องสิทธิอย่างเนี้ยมองเป็นเรื่องวาญิบคือเป็นเรื่องเป็นหน้าที่ ที่ตนเองที่จะต้องทำด้วยนะครับนั่นคือสำนึกนั่นหมายถึงว่าซอฮาบะห์ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะมาแบกรับเรียกว่า หน้าที่หรือภาระลักษณะนี้นะครับ หรือแม้แต่บรรดาคอลีฟะห์ต่างๆที่เราเห็นนะครับไซยิดนาอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีนะครับหรือว่าบางคอลีฟะห์หลังจากนี้ไม่ได้มี ความกระเฮี้ยนกระหือรือในการที่จะ ขึ้นมาดำรงตำแหน่งหรือขึ้นมายืนบนจุดนี้นะครับแต่ว่าหลายอย่างมันเป็นวาญิบคือมันเป็นหน้าที่ท่านมองว่าเป็นหน้าที่ตรงนี้สำคัญนะครับในการใช้ชีวิตคุณจะดำรงตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ ในสายงานในองค์กร แบบไหนก็แล้วแต่ เรามองได้สองอย่างครับตำแหน่งที่เราบอกตำแหน่งฐานะหน้าที่ ต่างๆนานาเหล่านี้เรามองได้ว่า1เป็นเกียรติยศ มีสร้อยตามหลังชื่อหรือมีนามนำหน้ามีด็อกเตอร์มีผู้ช่วยศาสตราจารย์มีพันตำรวจเอกมีอะไรต่างๆนานาคำนำหน้าชื่อ มองเป็นยศ เป็นสิ่งที่สามารถที่จะยืดอกได้ว่านี่คือด็อกเตอร์นี่คือนู่นนี่นั่น กับมองอีกอย่างหนึ่งคือว่ามองว่ามันเป็นภาระ มองว่ามันเป็นหน้าที่ นะครับ บรรดาซอฮาบะห์นะกลุ่มที่ต้องไปทำหน้าที่เนี่ยตั้งแต่ว่าจะเป็นกอดีก็ดีจะเป็นมุฟตีก็ดีหรือจะเป็น คอลีฟะห์ก็ดีหรือแม้กระทั่งแม่ทัพนายกอง บรรดาซอฮาบะห์มอง สิ่งเหล่านั้นว่าเป็น หน้าที่ไม่ได้มองเป็นเกียรติ ไม่ได้มองเป็นยศ นะครับนั่นนี่คือข้อแตกต่างหลายๆคนอาจจะมองหน้าที่การตำแหน่งผู้นำ นะเป็นหัวหน้าองค์กรเป็นประธานบริษัทเป็น ผู้อำนวยการองค์กรต่างๆนะนี่คือสิ่งที่มนุษย์ใช้ อวด นะใช้ เรียกว่าเบ่งใส่กัน แต่ว่าซอฮาบะห์ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ มีเรื่องมีราวก็จะไม่สบายใจทำไมเราบริหารอะไรผิดพลาดไปเราทำอะไรได้ครบกับ ที่ตำแหน่งนั้นต้องการหรือเปล่าก็จะมีข้อกังวลอยู่ตลอดเวลานี่คือจิตสำนึกของคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำผู้นำในที่นี้ก็คือทุกระดับนะครับไม่ใช่จะต้องผู้นำสูงสุดหรืออะไรต่างๆอันนี้คือซอฮาบะห์แต่เมื่อขึ้นมาทำหน้าที่แล้ว ก็เรียกว่า ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็มันเป็นหน้าที่อย่างที่บอกนะครับและที่มองว่าเป็นหน้าที่ก็มีปัจจัยหลายอย่างครับที่มันเอื้อว่าต้องเป็นพวกท่านนะจะเป็นคนอื่นเนี่ยไม่ได้ หนึ่งครับ หนึ่งคือการที่ วัตถุดิบ ที่เราใช้คำว่าวัตถุดิบตลอดมาเนี่ยครับก็คือหลักฐาน อายะห์กุรอาน หะดีษก็ดี วัตถุดิบเหล่านี้เนี่ย ที่จะถูกปรุงออกมาแล้วก็ออกมาเป็นฮุกกลมเป็นฮาลาลเป็นฮารอมเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ วัตถุดิบเหล่านี้นั้นไม่ได้เข้าถึงทุกคน ฟังให้ดีนะครับ วัตถุดิบที่มีเนี่ย มีไหมมีหลังจากท่านรอซูลเสียชีวิตไปยังคงมีอยู่ไหมอายะห์กุรอานมีและก็ครบไม่ได้สูญหายและก็ไม่ถูกต่อเติมอะไรทั้งสิ้น หะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดเอาไว้แล้วมีคนจำและก็มีคนจดด้วย แต่ว่า ข้อมูลตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อมูลสาธารณะ พี่น้องต้องจำตรงนี้ไว้นะครับต้องเข้าใจ บริบทของสังคมในยุคแรกๆมันเป็นแบบนี้จริงๆครับ ก็คือไม่ใช่ข้อมูลสาธารณะ หมายถึงว่า พอเวลาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช้ชีวิตอยู่เนี่ย พอเวลาวะฮีลงมาก็เรียกคนมานะ4 คน 5 คนหรือมีมากกว่านั้นก็แล้วแต่ แล้วก็จดไว้เลยนะครับออกจากปากนบี ลงปากกาเลยนะครับจะบอกว่าลงสมุดก็ไม่ใช่สมุดนะครับแต่ก่อนก็เป็นอุปกรณ์อะไรที่หยิบหาได้จะเป็นหินจะเป็นหนังสัตว์จะเป็นอะไรก็ลงเลยแต่ออกจากปากนบีก็มีการ จดบันทึกเลย แล้วพอจดบันทึกแล้วเนี่ยไม่ได้มีการเอาไปแสดงนิทรรศการที่ไหนนะครับคือใครจดแล้วก็เก็บกันเอาไว้ก็แล้วกัน ก็จะเป็นอย่างนั้น และในสมัยท่านรอซูลก็จะมีคนที่ท่องอัลกุรอานได้ทั้งหมด แล้วก็มีคนที่ท่องได้บางส่วน ไม่ใช่ว่าซอฮาบะห์ทุกคนคือท่องได้ทั้งหมดทุกคนนะไม่ใช่นะครับท่องได้ในปริมาณที่แตกต่างกันไป มีคนที่ท่องได้ทั้งหมดแล้วก็มีคนที่ท่องได้บางส่วน บางส่วนอาจจะมากนะส่วนน้อยที่ท่องไม่ได้หรือบางคนอาจจะท่องได้ครึ่งหนึ่งแล้วแต่นะครับ ลักษณะนี้ วัสดุที่มีการจดไว้แล้วเนี่ยพอจดไว้แล้วก็เอาไปเก็บที่บ้าน นะครับ หรือบางทีก็มอบให้กับท่านรอซูลไว้บ้างนะก็แล้วแต่โอกาสนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ถูกรวม แล้วก็ไม่ได้มีการคัดลอกหรือพูดให้เห็นภาพคือตีพิมพ์และแจกจ่ายเหมือนกับที่ทุกวันนี้มีเพราะฉะนั้นข้อมูลเราถึงใช้คำว่าไม่ได้เป็นสาธารณะ นะครับ คนก็จะรับรู้จากไหนล่ะครับก็ไปร่วมละหมาด ไปร่วมละหมาดก็ได้ยินอิหม่ามอ่าน ไปละหมาดวันศุกร์ก็ได้ยินคุตบะห์เข้ามาก็จะได้รู้ว่าเราพูดอย่างนี้ รอซูลพูดอย่างนี้ ก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าจะเรียกว่าเป็นแหล่งอ้างอิงสาธารณะเดินเข้าไปในห้องสมุดไปเปิดยังไม่ใช่ลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นถามว่าใครล่ะที่จะรู้ ข้อมูลตรงนี้ก็คือคนที่อยู่กับนบีมานะครับอันนี้ส่วนหนึ่งที่เราบอกว่าเป็นตัวแปรที่ทำให้พวกท่านมองว่านี่คือวาญิบยังไม่ใช่แค่สิทธิ ไม่ใช่แค่ความชอบธรรมที่ตัวเองจะขึ้นมาทำหน้าที่ในเรื่องของวิชาความรู้หรือให้ฟัตวาแต่ว่าเป็นหน้าที่ด้วยซ้ำคือ1ข้อมูลไม่ได้เข้าถึงกันทุกคน นะครับ ประการต่อมาก็คือว่า ความเข้าใจ แน่นอนครับว่าประชาชนไม่ได้เข้าอาจจะไม่ได้เข้าทั้งหมด แต่ว่าก็ได้ยินครับแล้วก็รับรู้กันมามีการสอนกันมา ซูเราะห์ดูฮานะวัดดูฮาวัลไลลิอิซาซะจานะวัชชัมซิวะดูฮาฮะก็รู้ชื่อนี้แล้วก็เนื้อหาเป็นอย่างนี้ก็รู้นะครับ แต่ว่าการทำความเข้าใจ กับคนที่ไม่ได้อยู่กับนบีมากับคนที่ไม่ได้อยู่ รับรู้เรียกว่าอะไรครับบริบทของอายะห์สถานการณ์ของหะดีษต่างๆนานาก็ไม่มีความสามารถที่จะ วิเคราะห์วินิจฉัยหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ กับหลักฐานหรือว่าวัตถุดิบที่เราบอกได้ ก็เลยเป็นเรื่องที่มันก็ห่างจากตัวเขามา step หนึ่งจะเห็นนะครับว่านี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตแล้วในยุคซอฮาบะห์นั่นคือยุคแรกของอิสลามเลย ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้เรามาแบ่งกันว่าคนอาวามซีกหนึ่งคนผู้รู้นักวิชาการซีกหนึ่งมันแบ่งกันมาอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คนที่เป็นคนอาวามยังไงก็คือคนอาวามก็คือเป็นชาวบ้านทั่วๆไปที่ไม่ได้มีคุณสมบัติหรือศักยภาพหรือไม่มีความเหมาะสมที่จะ ทำความเข้าใจ ตัวบทในลักษณะโยงใยเป็นฮูกลมออกมาเนี่ยนะครับซึ่งฮูกลมนั้นมันก็คือข้อตัดสินและถามว่าข้อตัดสินให้ใครตัดสินก็คือกำลังพูดแทนอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ กำลังจะพูดเรื่องนี้ว่าฮาลาลเรื่องนั้นฮารอมเรื่องนี้มักรูเรื่องนั้นฮารอเรื่องนั้นซุนนะห์เรื่องนั้นวาญิบต่างๆนั้นนี่คือการพูดแทนอัลลอฮ์ โดยการวินิจฉัยของตัวเองเพราะฉะนั้นบรรดา ชาวบ้านเหล่านี้ก็เรียกว่าไม่มีความสามารถอยู่แล้วนะครับที่จะได้ เรียกว่าวินิจฉัยหรือว่าวิเคราะห์นะครับต่างๆเหล่านี้ เขาบอกว่าด้วยสาเหตุต่างๆเหล่านี้รออัลอุลามะอุมินัสศอฮาบะติวัรรุอูสฟีฮิมอันนะอะลัยฮิมวาญิบันตัชรีอียัน แนวคิดตรงนี้แหละครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับทำให้บรรดาซอฮาบะห์มองว่าหน้าที่ในการที่จะออกมานั่งแล้วก็ให้คำตอบกับผู้คน ต้องมานั่งบอกว่าไอ้นู่นฮาลาลไอ้นี่ฮารอมนู่นนี่นั่นคือพูดแทนอัลลอฮ์เนี่ยเรื่องใหญ่นะครับ ลุกขึ้นมาอย่างนี้เพราะมองว่ามันไม่มีใครแล้ว ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่อยากจะให้สังเกตนะครับให้เรียนรู้จากบรรดาซอฮาบะห์ ถ้าเกิดว่าผมยืนยันคำเดิมนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีทางเลือกเนี่ย ไม่มีใครอยากจะมีภาระรับผิดชอบคือพอเวลากลับไปหาอัลลอฮ์กิยามะห์เนี่ยไม่อยากจะต้องมามีข้อรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นรับผิดชอบลูกเมียแล้วก็พอแล้วนะครับแต่ว่าบรรดาซอฮาบะห์ รับผิดชอบพวกเราส่งต่อข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ให้ ข้อชี้ขาดว่าตรงไหนควรจะเป็นอย่างไรตามข้อวินิจฉัยของท่าน เรากำลังพูดถึงกลุ่มคนที่มีบุญคุณกับเรา นะครับนั่นหมายถึงว่า ซอฮาบะห์คือโซ่ข้อกลาง ที่เชื่อมระหว่างประชาชนกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นหมายถึงว่าตอกย้ำคำพูดของอุลามะหลายๆคนที่บอกว่าการ โจมตีการดูหมิ่นการใส่ไคล้คนที่เป็นซอฮาบะห์นั้น ก็เท่ากับว่าเป็นการใส่ไคล้ กับข้อมูลทางศาสนาเพราะว่าพวกท่านเป็นสื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาเผยแพร่ให้กับประชาชนเมื่อใดก็แล้วแต่ที่คุณไป ตีไปโจมตี สื่อกลางตรงนั้นโซ่ข้อกลางตรงนั้นแน่นอนครับว่ามันก็จะขาดออกจากกันฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประชาชนคนมุสลิมทั่วๆไปอีกฝั่งหนึ่งก็คืออัลกุรอานคือหะดีษคืออะไรต่างๆนานาซึ่งกลายเป็นว่าคนที่ถ่ายทอดมานั้นไม่มีอามานะห์มั่ง เห็นแก่ทรัพย์สินเงินทองเห็นแก่ลาภยศเห็นแก่ความสุขอะไรต่างๆนานาซึ่งเราเห็นแล้วว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นเสียสละขนาดไหนนะครับตั้งแต่ภรรยาของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่คนที่เป็นญาติมิตรใกล้ชิดนะที่เรียกว่าอะห์ลุลเบตนะแล้วก็รวมถึงบรรดา ซอฮาบะห์คนอื่นๆทั่วไปจะอาวุโสหรือกระทั่งว่าเป็นซอฮาบะห์ชั้นเล็กๆทั่วๆไปเป็นเด็กอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร์นะ ใครครับอัลบะราอิบนุอาซิบนะครับต่างๆนานาเหล่านี้รุ่นเด็กลงมาแล้วแต่ว่าก็ทำหน้าที่เพราะว่าอะไรครับมองว่านี่คือหน้าที่ที่ตนเองจะต้องกระทำทีนี้เรามาพูดกันถึงใน ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับในการที่บรรดาซอฮาบะห์ออกมาแล้วก็ให้คำตอบต่างๆนานาเราบอกแล้วว่ามันเป็นหน้าที่นะครับ ในเมืองต่างๆก็จะมีซอฮาบะห์ไปประจำอยู่ แล้วก็การ กระจัดกระจายของซอฮาบะห์นี้ก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าพวกท่านพยายามทำหน้าที่ของพวกท่านมากมายแค่ไหนนะครับ ซอฮาบะห์ส่วนใหญ่อยู่กับท่านรอซูลที่นครมะดีนะห์ พอเวลาท่านรอซูลเสียชีวิตแล้ว ไม่มีใครหรอกครับที่จะอยากจากท่านรอซูลเคยอยู่กับท่านรอซูลเมื่อสมัยมีชีวิตอยู่แม้ว่าท่านรอซูลจะเสียชีวิตไปแล้วทุกคนก็ยังอยากอยู่รายล้อมกันทั้งนั้นไม่มีใครอยากที่จะไปไหนนะครับแต่ว่าท่านต้องละสละ ภาวะทางอารมณ์ความคิดของตัวเอง แล้วก็เดินทาง ไปในที่ต่างๆตามหัวเมืองต่างๆเพื่อกระจายวิชาความรู้ ในแต่ละพื้นที่ก็จะมีซอฮาบะห์คอยให้คำตอบนะครับซึ่งเราบอกว่าคำตอบนั้นก็เดี๋ยวจะพูดต่อมาเนี่ยนะครับอาจจะมีข้อขัดแย้งกันบ้างในมุมมองในอะไรต่างๆนานา เขาบอกว่าอย่างเช่นในเมืองมะดีนะห์ นะครับในเมืองมะดีนะห์คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตแล้วเนี่ยคนที่เป็นมุฟตี ในหมู่ซอฮาบะห์และอยู่ในเมืองมะดีนะห์นั้นมีดังนี้ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าอย่างที่บอกว่าซอฮาบะห์ในกลุ่มใหญ่ นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ อยู่ในระดับที่จะมาให้ข้อตัดสินฟัตวาทุกอย่างนะครับเพราะว่าความใกล้ชิดต่อท่านรอซูลการร่ำเรียนความรู้ความเข้าใจมีความแตกต่างกันก็จะมีซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งนะครับ นี่ยกตัวอย่างมาในเมืองมะดีนะห์เขาบอกมีใครบ้างครับมีอัลคุลาฟะ อัลอาร์บะอัลรอชิดูน มีคอลีฟะห์ทั้ง4ก็คือใครครับมีอบูบักรมีอุมัรมีอุสมานมีอาลี คนที่มีรายงานเรื่องฟัตวาเรื่องอะไรเรื่องหะดีษแม้กระทั่งการรายงานหะดีษทั่วไปเนี่ยนะครับน้อยที่สุดคือไล่มาเลยครับคนแรกคืออบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุหมายถึงว่ามีชีวิตหลังจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประมาณ2ปีเศษๆในระยะเวลาแค่นี้มันจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงได้ยินหะดีษที่มาจากอบูบักรน้อยเหลือเกินเราก็จะไม่ได้ยินอบูฮุรอยเราะห์ถูกไหมครับเยอะ หรือว่าจะเป็นอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรหรือใครก็แล้วแต่แต่เรากลับอาจจะสงสัยว่าทำไมคนที่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สุดตั้งแต่ในยุคมักกะฮ์มาแล้ว เป็นผู้ชาย หนุ่ม ผู้ใหญ่คนแรกที่ศรัทธาต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ว่ากลับมีริวายะห์ที่บอกว่าท่านนบีนะเคยทำอย่างนี้ท่านนบีนะเคยพูดอย่างนี้นะ มีแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับมีร้อยกว่าหรือ200ประมาณเนี่ยนะครับนิดเดียวเท่านั้นเอง ก็เพราะว่าคำตอบมันอยู่ตรงนี้เลยครับก็คือการใช้ชีวิตของท่าน หลังจากท่านรอซูลสิ้นชีวิตไปแล้วก็อยู่เพียงแค่ไม่กี่ปีแล้วก็สิ้นชีวิตไป คือพอเวลาท่านรอซูลมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่มีใครไปถามอะไรอบูบักรหรอกครับถูกไหมครับเพราะว่าท่านรอซูลยังมีชีวิตอยู่ จะอยากได้รู้คำตอบแน่นอนก็มีนบีอยู่จะไปถามซอฮาบะห์จะไปถามคนรองทำไมก็ไปถามหัวเลย นะก็เรียกว่าได้คำตอบมานะเพราะฉะนั้นเมื่อซอฮาบะห์ที่อยู่ด้วยกันก็ ไม่ได้เรียกว่าอะไรก็เคยได้ยินหะดีษนู่นนี่นั่นมาแล้วก็ไม่มีใครถามอบูบักรสักเท่าไหร่นะครับในระยะเวลา1ปีกว่า2ปีนี้ก็เลยมีการ รายงานหะดีษที่น้อยมีการบันทึกมีการจดมีการเล่าต่อกันมาน้อยแล้วก็แต่ละคอลีฟะห์ก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นนะครับไซนาอุมัรก็มีมากขึ้นไซนาอุสมานไซนาอาลี นะก็มีมากเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอีกหลายๆคนนะครับเป็นซอฮาบะห์กลุ่มที่เรียกว่ามีความรู้ทรงภูมิและก็สามารถที่จะให้คำตอบเรียกว่าออกฮูกลมกับบรรดาประชาชนทั่วๆไปได้นะครับครั้งต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์จะมาไล่เรียงชื่อแล้วก็ตามหัวเมืองเนี้ยจะ มีใครอย่างไรไปอยู่บ้างเนี่ยแล้วก็แต่ละหัวเมืองเนี่ยแหละครับมันก็จะสอดประสานกับการถือกำเนิดขึ้นมาของบรรดา อุลามะในยุคหลังๆแล้วก็จะมีผลต่อวิธีคิดแนวคิดทัศนคติวิธีการตอบโต้กับปัญหาหรือว่าคำถามต่างๆนานานะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็คงต้องลาไปก่อนพบกันคราวหน้านะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Oh, I've been happy lately, thinking about the good things to come, and I believe it could be something good.